เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN ในวันที่ 1 มิถุนายน 2561 นะครับส้มซ่าฝากเงิน 100,000 บาทเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่ให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.2 ต่อปี โดยคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกเดือนนะครับถ้าส้มซ่าโอนเงินให้น้องสาวผ่านบริการ e-banking นะครับเดือนละ 5,000 นะทุกวันที่ 1 ของเดือน เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนา เช่นกันนะก็ 1 มิถุนาก็เริ่มโอนเงินนะครับ 5,000 โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการโอนเมื่อครบ 1 ปีส้มซ่าจะได้รับดอกเบี้ยจากบัญชีเงินฝากนี้เท่าใดนะครับโอ้ข้อนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะเราตั้งต้นยังไงดีนะครับ เราตั้งต้นอย่างนี้ครับวิเคราะห์ก่อนนะ ลองเขียนไทม์ไลน์ก่อนก็ได้นะ ตั้งแต่ 1 มิถุนายนนะครับ ไปจนกระทั่ง1 ปีนะครับ นะ เริ่มที่ 1 มิถุนาถูกไหม1 มิถุนาแรก นะครับอันนี้เดือนแรกนะ1 มิถุนาเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 4 5 6 7 8นะครับ12 เดือนอะนะครับ นะจนกระทั่งถึงเดือนที่ 12นะครับ8 9 10 11ถึงเดือนที่ 12นะครับ12 เดือน ก็คือจาก1 มิถุนาแรกจนถึง 1 มิถุนาสุดท้ายนะ1 ปีก็คือ12 เดือน นะครับเริ่มที่ 1 มิถุนา นะอ่ะทีนี้ อันแรกก่อนส้มซ่าเนี่ยฝากเงินไว้ 100,000 นะครับตั้งแต่1 มิถุนานี้ผ่านไป 1 ปีนะ12 เดือนถามว่ามูลค่าในอนาคตของเงินก้อนนี้จะเป็นเท่าไหร่ครับทั้งหมด12 เดือน นะ นี้มูลค่าในอนาคตเราก็คำนวณได้จากสูตรนี้นะ S เท่ากับ P 1 บวก R ส่วน K ยกกำลัง KN นะครับอันนี้มูลค่าในอนาคตของเงิน 100,000 นี้นะที่ส้มซ่าควรจะได้รับ ในอีก 1 ปีข้างหน้า นะครับมูลค่าในอนาคตนี้เป็นเท่าไหร่เราก็ลองคำนวณดูได้นะ S ก็เป็น P ก็คือ 100,000 ก็คือเงิน ต้นณปัจจุบันเขาเรียกว่ามูลค่าปัจจุบัน P ตัวนี้นะครับ1บวก R R คืออัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.2 ต่อปีนะร้อยละ 1.2 ก็เวลาแทนค่า R เนี่ยก็ต้องหารร้อยนะครับเอา 1.2 มาหารร้อยก็ได้เป็น 0.012 นะครับK ก็คือ จำนวนครั้งในการทบดอกเบี้ยใน 1 ปีเขาทบดอกเบี้ยทุกเดือนนะก็แสดงว่า 1 ปีก็ทบดอกเบี้ย 12 ครั้งครับก็ K ก็เท่ากับ 12 นั่นเองก็ K ก็แทนด้วย 12 กำลัง KN K ก็ 12 N ก็คือ 1 ปีก็แทน N ด้วย 1คิดเลขออกมาเราก็จะได้มูลค่าในอนาคตของเงินก้อนนี้ นะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ลองคิดเลขออกมาสิ 0.012 หาร 12 ก็ได้เป็นแล้ว 0.001 นะบวก 1 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ กลายเป็น 1.001 นั่นเอง นะยกกำลัง 12 คูณ 1 ก็กำลัง 12 นะ ก็หมายความว่า เงิน 100,000 เนี่ยนะถ้าไม่ไปทำอะไรกับมันเลยนะ ปล่อยไว้ในอนาคต 1 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเกิดเงินก้อนนี้จะเกิดเป็น 100,000 นะ ก็คิดออกมาเป็นเลขก็มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ลองคิดออกมาเป็นเลขไปเลยก็ได้ นะครับมันจะอยู่ที่ มันจะได้ประมาณ 101,206.62 อ่ะ นะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในอีก 1 ปีข้างหน้าเงินก้อนเนี้ยนะ 100,000 เนี้ยมันจะมีดอกเบี้ยทบต้นเข้ามาจะกลายเป็น 101,206 101,206.62 บาท นะอันนี้กรณีที่ไม่ไปทำอะไรกับมันเลยนะครับ แต่ทีเนี้ย คือว่าในแต่ละเดือน นะครับลอง ดูไทม์ไลน์อีกอันหนึ่ง นะครับ นะ ในอีกด้านหนึ่งครับ นะลองวาดไทม์ไลน์อีกรอบหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7นะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยตั้งแต่วันที่1เหมือนกันครับ นะ วันที่1เนี่ย ส้มซ่าจะต้องโอนเงินไป 5,000 นี่เดือนที่1นะเดือนที่2วันที่1ของเดือนที่2นะครับก็ต้องโอนอีก 5,000 ครับ เดือนที่3ก็อีก 5,000 เนี่ยแหละไปเรื่อยๆเลยนะ5,000 นี้นะครับ ถ้าไม่โอน 5,000 เนี้ยณปัจจุบันที่ฝากเข้าไปในธนาคารเนี่ยตอนนี้มัน 5,000 ก็จริง แต่ถ้าปล่อยมันไปถึงอนาคตเกิดอะไรขึ้นครับอนาคตที่ห่างออกไปเนี่ย12 เดือน นะหลังจากสิ้นเดือนที่ อะไรสิ้นปีนะ อันนี้ต้นเดือนใช่ไหมสิ้นเดือนก็ต่อไปอีกนิดนึงสิ้นเดือนอยู่ตรงนี้นะครับสิ้นเดือนปั๊บ เงิน 5,000 เนี่ยมันจะกลายเป็นมูลค่าอนาคตเท่าไหร่ครับเราก็สามารถคำนวณหามูลค่าอนาคตได้จากสูตรไหนจากสูตรนี้เหมือนเดิม S เท่ากับ P 1 บวก R ยกกำลัง KN นะ ส่วน K ด้วยตรงนี้ 5,000 ตัวนี้ P ก็คือมูลค่าณปัจจุบันเนี่ย 5,000 ลองคำนวณว่ามูลค่าในอนาคต 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ 1 บวก R อัตราดอกเบี้ยก็ อันนี้เลยครับนะ 1.0 ก็เป็น 0.001 นะไม่ใช่ 0.012 นะ 0.012 K ก็คือ 1 ปี 12 ครั้ง K เป็นเท่าไหร่นะ K ก็ 12 นะครับก็แทน K ด้วย 12 นะ ทีนี้ K เมื่อเอามาคูณ n เนี่ย n มันคือ แต่เดิมนะ n เนี่ยมันต้องแทนด้วยปีถูกไหมแต่ถ้าเราพิจารณาเป็นรายเดือน 1 เดือนเนี่ยมันคือ 1 หาร 12 ของปีมันจะเป็นทศนิยมแต่เวลาไปคูณ k ซึ่งเป็น 12 มันก็จะได้ 1 นะ ถ้า 2 เดือนก็หมายความว่ามันคือ 2 ส่วน 12 ปี ไปคูณ 12 ก็ได้ 2 เพราะงั้นถ้าเราเอา k กับ n มา คูณกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นเลขนะ อันนี้ 12 เดือน มันจะเป็นเลขจำนวนเดือนนะครับ งั้น k กับ n เมื่อคูณกันเรียบร้อยแล้วมันจะเท่ากับเลขของจำนวนเดือนหรือจำนวนงวดนะถ้าเรากำลังคิดค่างวดอยู่ก็คือจำนวนงวดงั้น kn เนี่ยนะกรณีที่ เงินก้อนเนี้ยนะในอนาคตข้างหน้าเนี่ย12 เดือนใช่ไหมเราสามารถแทน kn ด้วย 12 ได้เลย นะไม่ต้องแยก k กับ n มาคูณกัน นะมันจะเป็น n เนี่ยมันจะเป็นเศษส่วนแล้วมันจะยุ่งนะเรามองว่า kn เมื่อคูณกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะได้เป็นจำนวนเดือนตัวนี้ นะครับ นะงั้นเลขชี้กำลังตัวนี้มันก็คือมองได้จากเลขเดือนตัวนี้นะครับหรือเลขที่ เป็นจำนวนงวดนะ งั้นเราก็สามารถคำนวณ มูลค่าในอนาคตได้เป็น 5,000 1.0 0.012 หาร 12 ก็จะได้เป็น 0.01 บวก 1 ก็เป็น 1.001 เลขชี้กำลังตัวนี้ก็เป็นเลขงวดนะถ้า เงินก้อนนี้ มันเวลาทอดไป 12 เดือนหรือ 12 งวดเนี่ยก็แทนเลขชี้กำลังตัวนี้ด้วยเลข 12 ก็แสดงว่าเงินก้อนนี้ก็จะเกิดมูลค่าในอนาคตเป็น 5,000 คูณด้วย 1.001 กำลัง 12 นั่นเอง นะครับ แล้วถ้าเป็นเงินก้อนนี้ล่ะที่อยู่ในธนาคารมาแล้วกี่เดือนครับ 11 เดือน จะเกิดมูลค่าในอนาคตเป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น 5,000 อันนี้ จำนวนเดือนก็คือเลขชี้กำลังตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 11 นะครับ เงินก้อนถัดมาก็คือเงินงวดที่ 3 ที่จะโอนให้ น้องสาวใน เดือนที่ 3 หลังจากที่มีการฝากเงินเข้าไป นะมูลค่าในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันคือ 5,000 S เท่ากับ 5,000 1.01 เงินก้อนนี้อยู่ในธนาคารมา 10 เดือนใช่ไหมในอนาคตข้างหน้ามันก็จะเกิดดอกเบี้ยเป็น รวมแล้วก็ จะได้เงินเป็น 5,000 1.01 กำลัง 11 นะครับ นะ เนี่ยถ้าเงินก้อนนี้ยังคงอยู่ในธนาคารถ้าเงินเหล่านี้นะ 5,000 5,000 เหล่านี้ 5,000 5,000 5,000 เหล่านี้ตลอดเลยถ้าเงินเหล่านี้มันยังอยู่ในธนาคารมันจะเกิดมูลค่าเป็นประมาณนี้ นะครับนี่มีมูลค่าเท่านี้อันนี้มีมูลค่าเท่านี้เงินก้อนนี้มีมูลค่าเท่านี้แต่บังเอิญว่ามันไม่ได้อยู่ในธนาคารไงมันถูกโอนไปเพราะฉะนั้นใน อีก1ปีข้างหน้ามันจะมีมูลค่าในอนาคตที่เสียไปนะ เป็นเงินเท่าไหร่ครับเป็นเงินทั้งหมดเนี่ยนะแต่ละก้อนก็ คิดออกมาเป็นตัวเงินได้ นะครับ นะ ก็หมายความว่ามูลค่าในอนาคตที่เสียไปทั้งหมดนะ ก็รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ครับก็เอาเลขเหล่านี้มารวมกัน นะครับ นะ ก็ 5,000 5,000 ไปเรื่อยนะจนถึงงวดเนี้ยนะงวดสุดท้ายเนี่ย นะครับมูลค่าในอนาคตก็จะเป็นเท่าไหร่ครับก็จะเป็น 5,000 1.01 ยกกำลัง 1 นั่นเองเพราะว่าเงินงวดสุดท้าย ก้อนนี้นะมันจะอยู่ในธนาคารแค่1เดือนก็จะเกิดมูลค่าในอนาคตก็เป็น 1.01 นั้นมันก็จะไล่มากำลัง 12กำลัง 11กำลัง 10ไล่มาเรื่อยจนถึงกำลัง 1เราก็รวมเงินทั้งหมดที่เราจะเสียไป นะ ในอนาคตได้โดยเอาตัวเลขเหล่านี้มารวมกัน นะครับ ทีนี้เราก็จะพบว่าเลขที่มารวมกันอันนี้ก็เป็นกำลัง1กำลัง2ไล่ไปเรื่อยจนถึงกำลัง12ใช่ปะก็เงินก้อนเนี้ยนะ 5,000 บวกกับ 1.01 กำลัง 5,000 คูณนะคูณ 1.01 กำลัง 1 บวกกับ ตัวถัดไปก็ต้องกำลัง2ไล่ไปจนถึงกำลัง12ถูกไหม 5,000 1.01 กำลัง2บวก 5,000 1.01 กำลัง3บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 5,000 1.01 กำลัง12ทีนี้ลักษณะของตัวเลขเหล่านี้นะ เมื่อเอามาบวกกันเนี่ยลองดูนะการบวกของพจน์แต่ละพจน์เนี่ย พจน์แต่ละพจน์เหล่านี้ถ้าเราจับมาหารกัน พจน์หลังตั้งหารด้วยพจน์หน้า หารด้วยพจน์หน้านะครับ 5,000 5,000 ตัดอันนี้ 1.01 กับ 1.01 กำลัง2ก็ตัดไปตัวหนึ่งก็เหลือ 1.01 ถูกไหม มันก็จะเหลือสุดท้ายเป็น 1.01 อันนี้เหมือนกันถ้าเรามาหารกันมันจะได้ 1.01 นะครับ ไม่ใช่เดี๋ยว 1.001 0 อีกตัวหนึ่ง001 อันนี้ก็เป็น 0 0 1 0 0 1 ทุกพจน์เลยที่อยู่ติดกันหารกันจะได้ 1.001 ตลอดเลย ก็หมายความว่าไงครับก็หมายความว่ามันเป็นลักษณะของการบวกกันในลักษณะที่เป็นอนุกรมเรขาคณิตนั่นเองเราก็ได้ข้อสรุปว่านี่คืออนุกรม เรขาคณิต ที่มี r เท่ากับ 1.001 แล้วก็มี a 1 เท่ากับ 5,000 1.001 ยกกำลัง 1 นะครับ แล้วบวกกันทั้งหมดกี่พจน์ครับ12พจน์ ก็คือ n เท่ากับ12 n ในที่นี้คือจำนวนพจน์นะในเรื่องอนุกรมเรขาคณิตงั้นเราสามารถหาผลรวมของเลขเหล่านี้ได้โดยใช้สูตรนี้เลยครับ Sn เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1นะครับ นี้เราก็จัดการแทนค่า SN ก็คือเงินรวมทั้งหมดที่เราจะเสียไปในอนาคตจาก 5,000 5,000 นี้นะเมื่อคิดทบดอกเบี้ยแล้วโอกาส นะเราเสียเงินไปรวมดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย เป็นเงินรวมเท่าไหร่ก็ลองมาคำนวณดู A1 ก็คือ 5,000 1.001 ยกกำลัง 1 R ก็คือ 1.001 นะกำลัง n n ก็คือ 12 นะครับลบ 1หารด้วย r ก็ 1.001 ลบ 1 นะครับก็จัดการคิดเลขออกมา คิดเลขออกมา เป็น 5,000 1.001 ยกกำลัง 1 ก็ 1.001 นะ 1.001 กำลัง 12 ลบ 1 อันนี้ก็ 1.01 ลบ 1 ก็เหลือ 0.001 นะคิดเลขออกมามันจะได้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 60391.43 ครับ 6 นะ 60391.43 สรุปว่า นะสรุปเป็นเบื้องต้นตอนนี้ก็คือว่า เงินที่ควรจะได้รับนะ เงินที่ควรได้ ใน 1 ปีข้างหน้า หากไม่มีการถอน หากไม่มีการถอนหรือหากไม่มีการโอน นะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ครับนะเนี่ยเงินที่ควรจะได้รับถ้าไม่มีการถอนเลยนะ เป็นเงิน 101,206.62 บาท อ่ะ ทีนี้ มูลค่าที่เสียไปจากการโอนเงินใน1ปีข้างหน้ารวมเป็นเท่าไหร่ครับ มูลค่าที่เสียไป จากการโอนเงินคือมูลค่าในอนาคตนะ1ปีด้านข้างหน้า นะเสียมูลค่าไปเท่าไหร่ครับเสียมูลค่ารวมแล้วเป็น 60391.43 บาท สรุป1ปีอีก1ปีด้านหน้า ควรจะได้เท่านี้แต่เสียไปเท่านี้เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เหลือจริงๆในธนาคารใน1ปีด้านหน้าก็ข้างหน้าก็จะเหลือเท่ากับ 101,206.62 ลบกับ ที่จ่ายไปนะไปสู่ 60391.43 บาท เหลือเท่าไหร่ครับสุดท้ายก็จะเหลือเป็น 40815.19 บาท เงินที่เหลืออยู่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าฝากธนาคาร นะครับ เงินก้อนนี้เนี่ยรวมดอกเบี้ยธนาคารแล้ว มันอยู่ในธนาคารก็เงินก้อนนี้แสดงว่ามีรวมดอกเบี้ยอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้ ประเด็นต่อมาก็คือว่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ดอกเบี้ยที่รวมอยู่ในเนี้ยมันเท่าไหร่ แยกออกมาได้ไหมได้เพราะอะไรครับเพราะว่าเราก็ลองไปคิดดูดิ นะ ถ้าไม่ฝาก ธนาคาร นะเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ครับกรณีที่ไม่ฝากธนาคารนะ แล้วเราโอนให้น้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดือนละ 5,000 5,000 1 ปี เราจะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ถ้าไม่ฝากธนาคารนะ จะเหลือเงิน ก็เอา 100,000 ตั้ง ลบด้วยโอนไปเดือนละ 5,000 12 เดือน นะก็จะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ครับ 5,000 12 เดือนก็ได้เป็น 60,000 ถูกไหมแสดงว่าเงินที่เราต้องโอนไปอ่ะกรณีที่ไม่ฝากธนาคารนะต้องโอนไป 60,000 นะครับ งั้นจากแสนโอนไป 60,000 เราก็จะเหลือแค่ 40,000 งั้นกรณีที่เราโอนเงินให้น้องตลอดโดยไม่ฝากธนาคารเอาไว้อ่ะ เราจะเหลือเงินจริงๆเนี่ยจะ 40,000 แต่ถ้าฝากธนาคารเหลือเงินเป็น 40,815.19 บาทแสดงว่ามันมีดอกเบี้ยเกิดขึ้นกี่บาทครับ ดอกเบี้ยเกิดขึ้น800กว่าบาทนั่นเอง นะครับเนี่ยถ้าไม่ฝากนะอันนี้คือ ไม่มีดอกเบี้ย ธนาคารกรณีที่ไม่มีดอกเบี้ยเราจะเหลือเงิน 40,000 แต่ถ้ามีดอกเบี้ยเหลือเงิน 40,815.19 บาทแสดงว่าเราได้ดอกเบี้ยจากธนาคาร นะ ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ เราก็เอา 40815.19 ตั้งแล้วก็ลบด้วย 40,000 นั่นเอง ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับก็ได้เป็น 815.19 บาทนั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปเราก็ตอบได้ว่า ตอบตรงนี้นะ ตอบว่าส้มซ่าได้รับดอกเบี้ยจากบัญชีเงินฝากเป็น 815.19 บาทนั่นเอง โอเคนะก็ จบนะข้อนี้จะซับซ้อนนิดนึงต้องวิเคราะห์กันทีละ step นะครับ